กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลักพลาดครั้งไป ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย โปรดจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อาตมาพระแท้ไม่ใช่พระเก๊นะโยม